ค่ะเราก็พาเพื่อนๆมาชมตลาดนัดค่ะ
ข้าวเดียวจ้าทอดต้มสุกแล้วจ้าข้าวโพดสุกก็มีจ้า
อุ้ยกล้วยอย่างงาม <laughs> มีบวบค่ะ ตลาดนัดตอนเช้าจะมีที่วันศุกร์แล้วก็วันจันทร์นะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ ที่แยกสี่แยก ซุนเฮง ศรีสะเกษค่ะ ว้าวมะขาม นี่ค่ะ เป็นของบ้านๆเลยค่ะเพื่อน
อยาก อยากได้ป่า
ๆสงสัยเราจะได้ปลาขามแล้วว่าติดมือ ถั่ว ชาวบ้านเขาจะมาขายตลาดนัดทุกวันจันทร์แล้วก็ วันศุกร์ค่ะ ที่ศรีสะเกษ เรามาชมกันบรรยากาศกันว่ามีอะไรบ้าง ตลาดไม่ใหญ่นะคะ แต่ก็มีทุกวัน โอ้กบ หอมกระเทียมค่ะ หอมกระเทียม มีหมูมีไก่ มีผัก แบบชาวบ้านก็มี มีกุ้ง แบบคนในเมืองก็มี แล้วก็มีเห็ดขอน ปลาส้ม มีเห็ดบ้านๆ คนเยอะค่ะ
จ้า
ไม่เป็นไรชิน
จ้า
ข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้า
เนี่ย
โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ข้างในเขาจะมีผลไม้ขายเดี๋ยวเราจะไปดูกัน มีรองเท้าขายด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นตลาดนัดจริงๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีส้มโอ ส้มโอลูกจักบาทจ้ะสามห้าบอกอ๋อยี่ห้า เดี๋ยวเราออกมาจ้ะ เราจะได้ส้มโอนี่แหละค่ะ มีมะพร้าวเผา มีขนุน
เราแล้วเปล่าแล้วโบกรถแบบ
มีส้มค่ะ โอ้พุทราจีน พุทราจีนโลละ เจ็ดสิบบาท
ไม่รู้นะ
มีองุ่น ใส่มัด
เอา
องุ่นเม็ดเล็กๆ ของเยอะค่ะ ของเยอะ ของเยอะ ดูฝั่งนี้ ว่ามีอะไรน่าช็อป โอ้องุ่นหลายมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะองุ่นเยอะมาก มีหมกปลาซิว โอ้ กล้วยหอมลูกเบลอเลย เห็ด ป้าดเห็ดเป็นตาหน้าซื้อเนาะ งามแท้ๆ ส้มโอ โอ้
หนึ่ง
ภาษาโลละเจ็ดสิบ
บอกมากจ้ะ
สี่สิบตรงนี้ ปวดเกินไปจะหนึ่งขีดระวังแห้ง
เกินละแม่
อะโวคาโดจ้า
เกิน สี่คือคอมเมนต์เนี่ย
ลองกอง ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ให้ชม
สิบห้าบาทครับสิบห้าบาท
โอ้ยผักขะแยง
คือคิดเลย
แล้วก็
กล้วยทอด
เก็บค่าที่
เหลือใจแต่เห็ดแหละค่ะเพื่อนๆอยากซื้อเห็ดไปกินแต่ว่ามาทำงานเนาะก็เลยไม่ได้ซื้อกิน
นี่ก็ลด
อยากขายใช้มาเด็กมันเป็นมันมันว่าเดินเดิน ค่ะเพื่อนค่ะ
สตอใต้ โอ้ ของกินหลากหลายค่ะเพื่อนๆคนเยอะ
ไปนะ
โอเคนะคะเราก็ให้ชมบรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปซื้อส้มโอค่ะ โอเคค่ะ ไปซื้อส้มโอกัน
บอก